สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแตกอีกแล้วนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้มีเค้กตัวหนึ่งมาแนะนำค่ะ เค้กตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นการรวมกับขนมไทยกับขนมฝรั่งเข้าด้วยกันค่ะ ก็คือเค้กฝอยทองนั่นเองค่ะ เค้กฝอยทองนะคะ เป็นลักษณะเค้กแบบ upside down ค่ะ ก็คือในเวลาเราทำเนี่ย เราจะเอาตัวท็อปปิ้งซึ่งในที่นี้ก็คือฝอยทองนะคะ ไว้ที่ก้นพิมพ์ปุ๊บพอเราอบเสร็จเราคว่ำขึ้นมา ตัวหน้าท็อปปิ้งก็จะหงายขึ้นมาอยู่ด้านบนสวยงามค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองทำเมนูเค้กฝอยทองกันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเค้กฝอยทองนะคะ มีตามนี้ค่ะ อย่างแรกค่ะ ฝอยทอง ซึ่งอันนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ทำเค้กทั่วไปนะคะ หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็มีค่ะ แป้งเค้ก ไข่ไก่ นมข้นจืด น้ำตาลทรายส่วนที่1 น้ำมันพืช กลิ่นวานิลา น้ำตาลทรายส่วนที่2 เกลือ cream of tartar ผงฟูค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเค้กฝอยทองกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ พิมพ์ที่เราใช้เนี่ย เราใช้พิมพ์ไซส์1นิ้วนะคะ ด้านก้นพิมพ์เราไม่ต้องปูกระดาษหรือว่าไม่ต้องทาเนยนะคะ แต่เราจะเอาตัวฝอยทองเนี่ยค่ะ มากรุตรงข้างใต้พิมพ์นะคะ ฝอยทองอันนี้ต้องพยายามขยี้ขยี้นิดนึงนะคะ ให้มันไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ ถ้าแบบอย่างเงี้ยเราก็ต้อง แยกมันออกมา พยายามกระจายปุ๊บ พอเราแยกเสร็จนะคะ เราก็ จะ เรียงฝอยทอง ให้ความสูงของทั้งพิมพ์เนี่ยค่ะ เท่าๆกัน ไม่ใช่มี ด้านหนึ่งฝอยทองหนา ด้านหนึ่งฝอยทองบางนะคะ ก็คือเฉลี่ยให้เท่าๆกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ แก้วก้นแบนนะคะ อัดฝอยทองกับพิมพ์ให้แน่นนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องแน่นจริงๆ ไม่งั้นตัวเค้กอะค่ะ พอเราตีเค้กแล้วจะใส่ลงไปบนฝอยทองเนี่ย เค้กจะซึมลงไปบน ชั้นฝอยทอง ซึ่งอบมาแล้วจะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวนี้เรากดให้แน่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มตีเค้กกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งค่ะ แป้งเค้กกับผงฟูนะคะ เราร่อนแป้งเพื่อให้แป้งส่วนที่เป็นก้อนนะคะ ซึ่งแป้งเนี่ยบางทีโดนความชื้นแล้วก็จะเป็นก้อนแข็งนะคะ เราจะร่อนพวกนั้นออกมา และทำให้เนื้อเค้กของเราเบาด้วยค่ะ โอเค ส่วนนี้พักไว้นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวส่วนผสมของไข่แดงนะคะ ซึ่งก็คือไข่แดง ค่ะ น้ำมันพืชค่ะ เกลือนะคะ นมข้นจืด นมข้นจืดอันนี้นะคะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นนมสดก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายตามสูตรนะคะ จะมีอยู่2ส่วนนะ อันนี้เราใช้ส่วนที่น้อยกว่านะคะ หลังจากนั้นก็เป็นกลิ่นวานิลาค่ะ เสร็จแล้วเราใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเอาส่วนผสมของแป้งกับผงฟูค่ะ ที่เมื่อสักครู่นี้เราร่อนไว้นะคะ เทลงมาในส่วนผสมของของเหลวให้หมดเลยค่ะ โอเค แล้วก็คนต่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตอนนี้ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีแป้งที่เป็นเม็ดๆนะคะ โอเค คนจนส่วนผสมเข้ากันดีไม่มีแป้งเป็นเม็ดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราพักไว้แล้วเราไปตีส่วนผสมของไข่ขาวกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตีไข่ขาวกันนะคะ วิธีการก็คือเราจะตีตัวไข่ขาวกับ cream of tartar ก่อนนะคะ ให้พอขึ้นฟองใหญ่ๆ เสร็จแล้วค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ระหว่างที่เราใส่น้ำตาลเนี่ยคือเราก็จะลดความเร็วลงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลจนหมด เดี๋ยวเรามาเริ่มตีตัวไข่ขาวกับ cream of tartar ก่อนนะคะ พอขึ้นฟองใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเทน้ำตาลทรายลงไป ระหว่างที่เราตีค่ะ เราควรจะเช็คไข่ขาวของเราบ่อยๆนะคะ ว่าไข่ขาวที่เราต้องการก็คือให้ตั้งยอดอ่อนนะคะ วิธีการเช็คยอดก็คือยกตัวที่ไม้ตีขึ้นมาค่ะ แล้วตรงตัวจะงอยเนี่ยค่ะ มันจะสามารถตั้งได้แต่ว่าอันนี้คืออ่อนเกินไป เดี๋ยวเราต้องตีต่อ เดี๋ยวเราเช็คอีกทีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราตีต่ออีกนิดนึงนะคะ อันนี้อ่อนไปอีกนิดนึง ประมาณนี้นะคะ คือตั้งยอดอ่อนตรงจะงอย ถ้าตั้งยอดแข็งจะแข็งตั้งขึ้นมานะคะ อันนี้มันจะห้อยลงมานิดนึง แปลว่าได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัว ไข่ขาวที่เราตีได้นี้นะคะ ไปผสมรวมกับส่วนผสมของไข่แดงแล้วก็แป้งที่เมื่อสักครู่นี้เราทำไว้ วิธีการนะคะ เราจะแบ่งไข่ขาวคร่าวๆออกเป็น3ส่วนค่ะ เราจะใส่ส่วนแรกลงไป ในส่วนผสมของไข่แดงก่อน ตะล่อมนะคะ ตะล่อมก็คือ คนแต่ว่าเบามือนะคะ พอส่วนแรกเริ่มเข้ากับตัวไข่แดงแล้ว เราก็ใส่ส่วนที่2ต่อค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่3โอเค พอเริ่มเข้ากันนะคะ แต่ยังอาจจะเห็นริ้วของตัวไข่ขาวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ พยางนะคะ คนต่อ เวลาเราตะล่อมนะคะ เราต้องพยายามแบบ เอาตรงส่วนผสมตรงก้นขึ้นมาด้านบนนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีส่วนผสมที่เป็นไข่แดงที่ยังไม่ได้รวมกับไข่ขาวอะค่ะ อยู่ข้างล่าง โอเค พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราใส่ในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้เป็นฝอยทองอัดแน่นนะคะ แล้วก็เทตัวแป้งเค้กลงไปเลยนะคะ ปัดด้านหน้านิดนึงให้เรียบ ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้เราเข้าเตาอบนะคะ เป็นอุณหภูมิ 180 องศาค่ะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างอบประมาณ 40 นาทีค่ะ แต่ว่าเวลาเราอบนะคะ เราจะต้องมีอีกถาดหนึ่ง ซึ่งเราใส่น้ำแล้วก็หลอมไว้เพื่อไม่ให้ฝอยทองที่อยู่ตรงก้นนะคะ ไหม้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าเตาอบกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กฝอยทองนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราอบค่ะ คืออุณหภูมิ 180 องศาค่ะ เปิดทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างอบ 40 นาทีนะคะ พอสุกแล้วค่ะ เราจะเอามีดปลายแหลมนะคะ กรีดรอบเค้ก หลังจากนั้นเราเอาภาชนะที่เราจะเสิร์ฟนะคะ มาคว่ำตัวเค้กฝอยทองออกมาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กฝอยทองค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ